สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ IT GARK-GARK นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคนะครับมี เว็บดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมก็คือเป็นเว็บที่ไว้สำหรับสร้างโพสต์สร้างประกาศบน Facebook นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้สร้างแค่โพสต์หรือว่าประกาศบน Facebook ได้เท่านั้นนะครับเรายังสามารถที่จะสร้างโลโก้สร้างอะไรต่างๆรูปภาพตกแต่ง ออกแบบ ป้ายออกแบบเยอะมากเลยนะครับแผนพับก็ยังได้นะครับผม ด้วยนะครับเว็บเดียวนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้งานโปรแกรม Photoshop เลยใครที่ออกแบบไม่ค่อยเป็นเนี่ยสามารถที่จะลองดูเว็บนี้ได้นะครับผมชื่อเว็บเนี่ยชื่อว่าเว็บ Canva นะครับ canva.com นะครับตรงนี้นะครับผม canva.com นะครับ can นะครับ va.com นะครับผม นะครับหลังจากที่ เข้าหน้าเว็บแล้วนะครับเราก็มาในส่วนของ หน้าต่าง ล็อกอินนั่นเองนะครับถ้าเราใช้ Facebook อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะล็อกอินเข้าในระบบของ Facebook ได้เลยนะครับ ผมจะล็อกอินเข้าแบบ Facebook นะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยกดยอมรับ Facebook นิดหน่อยนะครับถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมเคยล็อกอินเข้ามาแล้วมันก็จะเข้ามาเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ทีนี้นะครับเราก็ทำการนะครับมาดูที่ตรงนี้นะครับมันจะเราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนของงานต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นงานงานนำเสนอที่เป็นคล้ายๆ PowerPoint นะครับมีหลายๆหน้านะครับ แล้วก็งานโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าสร้างโพสต์ที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Instagram อะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็งานวิดีโอนะครับ พิมพ์ผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยฝ่ายการตลาดโอ้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสร้างโพสต์แบบเคลื่อนไหวนะครับบน Facebook ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามีวิธีการสร้างยังไงนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของงานนำเสนอนะครับผมซึ่ง มันมีแม่แบบที่ผมคิดว่ามันสวยเยอะนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับกดมาที่งานนำเสนอเนี่ย มันก็จะมีตรงนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับลองกดหาดูนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ กดเลยครับแล้วก็เลือกในส่วนของงานนำเสนอมาสัก งานหนึ่งนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนตรงนี้ไม่พอใจนะครับลองเลื่อนดูนะครับ ในส่วนของงานออกแบบอื่นๆนะครับอย่างเช่นมีโปสเตอร์มีอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับผมเนี่ยมีเยอะมากนะครับที่เราจะทำ ลงไปใน เขาเรียกอะไรนะที่เป็น ประกาศข่าวประกาศหรือว่าประชาสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวกับข้อมูลสินค้าข้อมูลอะไรต่างๆที่บางทีเนี่ยแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้โปรแกรม Photoshop ใช้โปรแกรมกราฟิกอื่นๆได้ก็ลองดูตัวนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเยอะเลยนะครับมีทั้งแม่แบบที่เป็นของ Instagram ต่างๆนะครับมีหมดเลยนะครับผมจะใช้ในส่วนของงานนำเสนอนะครับผมงานนำเสนอนะ ผมเลือกก่อนตรงนี้เนี่ยผมไปหามาของผมเนี่ยตรงนี้นะครับ หามานานมากนะครับกว่าจะได้แต่ว่ามันก็ มันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเราตกแต่งเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับก็คือมันจะมีในส่วนของที่เสียเงินนะครับแล้วก็ฟรีนะครับ เวลาเสียเงินหรือฟรีเนี่ยเราสังเกตดูง่ายๆนะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันจะขึ้นเป็น ฟรีขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าเป็นเสียเงินเนี่ย ดูง่ายๆเลยมันจะมีในรูปในส่วนของ รูปเงินขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับรูปเงินนะนั่นเองนะครับตัว S แล้วก็ขีดค่า2 2 2ขีดนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับมาที่งานนำเสนอเลยนะครับแล้วก็เลือกแม่แบบของเรา เข้ามานะครับหรือถ้าเราไม่เลือกเนี่ยเป็นแบบเปล่าก็ได้นะครับแต่ถ้า ให้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ยเลือกเป็นแม่แบบนะครับเราเลือกเป็นแม่แบบออกมานะครับ ทีนี้พอเป็นแม่แบบเนี่ยเราเลื่อนดูอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายๆหน้าก็คือเป็นงานนำเสนอเหมือน PowerPoint นั่นเองนะครับเนี่ยนะครับมันก็จะเยอะแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกนะครับในส่วนของหน้าที่เราจะออกแบบเฉพาะหน้าได้หรือว่าใช้เฉพาะหน้าเดียวได้เหมือนกันนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้อง เซฟทั้งหมดนะครับหรือว่าทำทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะทำเฉพาะหน้าเดียวแล้วก็ บันทึกออกมาใช้งานแค่หน้าเดียวได้นะครับอันนี้เนี่ยผมจะลองตรงนี้นะครับตรงนี้ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับตรงนี้นะครับสมมุติว่า ผมเขียนว่าตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับโพสต์ Facebook แบบนี้นะครับผมจะทำเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับส่วนของ ข้อมูลหรือว่าฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะลบหรือว่าเพิ่มได้นะครับถ้าเราจะลบเนี่ยเราไปคลิกที่ตัวชิ้นงานตรงนั้นนะครับแล้วเราก็กด delete ในคีย์บอร์ดได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับแบบนี้แล้วกันนะตัวนี้ delete ได้หมดเลยเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราจะเพิ่มในส่วนของ รูปแบบต่างๆอื่นๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับเราเพิ่ม สามารถนำรูปจากข้างนอกมาได้นะครับผมก็คือเป็นการอัปโหลดเข้ามานะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะครับอันนี้ก็คืออัปโหลดรูปภาพนะวิดีโอแล้วก็เสียงได้หมดเลยนะครับ ทั้งแบบรูปภาพก็ได้วิดีโอก็ได้แล้วก็เสียงก็ได้นะครับตอนนี้ผมยังจะไม่อัปโหลดนะเดี๋ยวมันจะช้านะครับผมก็ใช้เป็นภาพของมันไปก่อนนะครับรูปภาพมันก็จะมีรูปภาพ ประกอบเนี่ยเยอะนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะเป็นแบบ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยมันก็จะมีสติ๊กเกอร์มีอะไรขึ้นมานะครับเนี่ยนะฮะ สมมติผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันขึ้นว่าฟรีนะครับเราก็คลิกแล้วก็ลากไปใส่เลยนะครับ ประมาณนี้นี่นะครับผมโอ้ย สำหรับ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งบนสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะถ้าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถใช้ เบราว์เซอร์หรือว่าที่เราเรียกว่า Google Chrome เนี่ยได้เลยนะครับหรือว่า Google Chrome IE หรือว่า อะไรล่ะ Firefox นะครับได้เลยนะครับแต่ถ้าบนมือถือเนี่ยเราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับแอปพลิเคชันชื่อว่า Canva ตัวนี้นะครับผม search ตรง Google Store ก็มีเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเป็น iOS ก็มีเหมือนกันนะก็ฟรีเหมือนกันนะครับผม ใส่แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขยับตัวนี้นิดนึง มันทับกันเยอะเหลือเกินผมเริ่มจะงงแล้ว ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวหนังสือนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เมนูนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะ เพิ่มมาคลิกเพิ่มตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ เลือกนะครับฟอนต์ที่มันเป็นรูปแบบที่เป็น เอฟเฟกต์มาให้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าฟอนต์ที่เป็นในรูปแบบของ เป็นชุดแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะแก้ตัวเดิมแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดล่ะทำยังไงนะครับก็ไปคลิกที่ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของฟอนต์นะครับฟอนต์มีหลายแบบเยอะแยะมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น ขนาดนะครับแล้วก็สีนะครับความหนาขีดเส้นใต้อะไรเงี้ยนะครับมีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยนะครับมีหมดเลยนะครับผมลองใช้งานลองทำกันดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเพิ่มเสียงนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเสียง ต่างๆเข้าไปได้นะครับลองเปิดฟังดูแล้วก็สมมุติว่า นี้เนี่ยมันก็จะมีเสียตังค์นะ <laughs> ถ้าเสียงส่วนใหญ่จะเป็นเสียตังค์นะครับผมแนะนำให้เป็นดาวน์โหลดเว็บที่เป็นดาวน์โหลดเสียงที่เป็น เสียงฟรีจากเว็บฟรีนะครับแล้วก็มา อัปโหลดมาใส่แทนน่าจะโอเคกว่านะครับตรงอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้พื้นหลังที่มันเรียบๆนะครับเราอยากใส่เป็นวิดีโออันนี้ก็ใส่แบบนี้เลยได้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมฮะเป็นวิดีโอเป็นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีพื้นหลังนะครับที่เป็นในรูปแบบของสีในรูปแบบของ ลวดลายต่างๆก็เพิ่มมาได้นะครับ ทีนี้นะครับส่วนอื่นล่ะ ผมจะเพิ่มอยู่ แค่นี้แหละนะ ทำโพสแค่เล็กๆน้อยๆบน Facebook นะครับสมมตินะผมจะโพสเป็นภาพ .gif ที่มันมีภาพเคลื่อนไหวลักษณะนี้เนี่ย จะเซฟยังไงนะครับผมเสร็จแล้วสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วแหละนะครับแก้ไขอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับไปที่ตรง ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม กดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นวิดีโอนะครับมันจะเป็น MP4 นะครับเป็น MP4 นะครับแต่ถ้าเป็น .gif นะครับเราก็เลือกเป็น .gif ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะไม่เอาเป็น .gif นะครับเราจะเอาเป็นภาพแบบนิ่งเลยนะครับเราจะไม่เอาภาพเคลื่อนไหวนะครับเราก็สามารถที่จะ เลือกภาพที่เป็นชนิดเป็น PNG หรือว่าเป็น JPG ได้นะครับผมก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับตอนนี้ผมจะเซฟเป็น .gif นะครับ เวลาเราโพสต์ไปเนี่ยให้ตัวโพสต์ตัวนี้เนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวอยู่บน Facebook นั่นเองนะครับ อยู่บนเพจของเราที่เรา จะโพสต์ลงไปนะครับ เราก็ติ๊กเป็นตัวนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราคลิกตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊กออกเนี่ยมันจะดาวน์โหลดไปทั้งหมดเลย 23 หน้านะครับ เราจะใช้เฉพาะหน้าที่1นะครับ เราก็ติ๊กเลือกหน้าที่ 1 เลยนะครับ เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเรากดดาวน์โหลดครับ ปึ๊บนะครับกดดาวน์โหลดนะมันจะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมขยับตรงนี้นะเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันจะขึ้นมาตรงมุมตรงนี้อีกนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะตรงมุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับ แล้วก็เราลองแสดงตัวอย่างดูนี่นะครับ เป็นภาพ .gif ลักษณะนี้ออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะเอาภาพของเราเนี่ยไปโพสต์ได้แล้วนะครับ บนเพจ Facebook นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการสร้างโพสต์แบบสวยๆ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้ในส่วนของงานกราฟิกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสินค้ามีบริการต่างๆครับ เราก็สามารถที่จะเอารูปเอาอะไรมาใส่ได้นะครับ ได้สบายเลยนะครับ ผมก็เขียนโพสต์อะไรลงไปนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาทำเรื่องนี้อีกนะครับ ในส่วนของการ advance กว่านี้นิดนึงนะครับ เพิ่มรายละเอียดกว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้าผมจะทำเนี่ยมันก็จะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ